สบายดีสบายดี เอฟ ซี ว่าทุกคน ทักทายสบายดีตอนเช้าเด้อทุกคนเด้อเพราะว่า มื้อนี้ก็อากาศดีฝนตกทุกคนเมื่อคืนเนี่ยปู๊ฝนตกแห้งอีหลี อยู่บ้านเฮาหั่นน่ะฝนตกแห้งๆหนึ่งตื่นเช้ามากเลยอากาศดีดีบ่ได้อัน บ่ได้ร้อนเลยทุกคนก็เลยว่าสิมาหาหน่อไม้สิมาหาหน่อไม้มาแกงกินตอนสวย หน่อไม้ก็บ่ได้ไปหาใส่ไกลดอกทุกคน อยู่ในนาเฮานี่แหละเพิ่นปลูกไว้ เฮาก็บ่ได้ไปหาใส่ไกล เพราะว่าเฮาคือว่าเห็นแต่มื้อก่อนๆพอเห็นคือว่ามีคือว่าเห็นมันเกิดอยู่หั้นนะเฮาก็เลยว่าสิ มาหาหน่อไม้มื้อนี้มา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 เบิ่งกันเลยทุกคน เนาะ กำลังสิเกิด หายออกไอ้ยุ้ย นี่นี่ต้นน้อยๆนี่ครับก็สิเอา นี่หน่อน้อยนึงยังออกไปนี่ ที่เป็นไปแล้วยังออกไปอยู่เห็นไปแล้ว
นั่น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 
อืมนี่เนาะ นั่นนี่เนาะ
แม่น
เห็นมันนี่ เข้าไปใกล้ๆดูให้เพิ่นเบิ่งนี่อ๋อหมดหมดหมดเดี๋ยวหมดจะกัด เห็นบอนี่ ไปยังออกไป ขึ้นก่อน หมดกัดเนี่ยหมดทุกคนโอ้ย <laughs> ฝนตกใหม่ หมดมันก็หลายๆ สิแกงกินข้าวสวย นี่นี่นี่
นอนขาวชั่วเลย
จำนี่ หาก็ได้หนึ่งเดี๋ยวเอาเอาอีกเอาไม่ก็เอาก่อนก่อน เอาก็เอาไม่ก็เอาจ้าเพราะมันเป็นอัน หน่อแดงเนาะอันนี้แม่นหน่อดินมันหน่อแดงดิน มันเป็นหน่อแดงจ้า นี่คือ อะไร ขึ้นเอาก่อนปะ ขึ้นก่อนทำไมบ่ ไอ้ชิ้นนี้
บ่ได้
ไอ้ชิ้นนี้ นี่
ออกบ่
ยังยังยัง อาแกงกินข้าวสวยทุกคน เหมือนเดิมจ้าอาทิตย์กับไปใส่นี่เป็นบอจะได้จะมีหมดแล้วพอฝนตก ได้กระปายมัน ไม่ใส่อีกว่ะโอ้ยไม่ให้ตัวนี้ตัวนี้ขึ้นไปเอาบ่ ก็แล้วมันไม่ตัวนี้มันขึ้นบ่
ไม่เสียคืนมึงหรอกเนาะมีคนเมโตว่ะ
อืม นี่ตกแล้วทุกคน
ตรงแรกเลยเห็น
นี่ นี่ โอ้หมดนี่ทุกคนได้แล้ว ใหญ่ๆเลยนอนแดงกันโอเคเลยทุกคนตรงนี้ก็ถือว่าใหญ่อยู่เลย เอาไปดีก่อน นี่ยังตัวนี้ ดูจะเอาได้บ่ เอาไปก่อน แล้วก็เอาตัวนี้ มื้อนี้บ่ได้ไปนะทุกคนเพราะว่าไปซะก่อนนั่นแหละค่ะ อ้าวมันบ่มีได้น้อยหนึ่งเหนื่อยแฮง แต่เรื่องจุดนี้ก็เลยบ่ไปเลยตื่นเช้ามาหาหน่อไม้อยู่หน้าดีกว่านี่ มันขนาดพอกินแล้วทุกคนเนาะแกงเราจะใส่ เก็บใส่อัน เครื่องมันหลายเลยนี่นี่นี่ตัวนี้กำลังจะเกิดเป็นเป็นมัน ผู้หลายอยู่ใด มันกำลังจะเกิด เนาะ นี่นี่ตัวนี้ เพราะว่าเขาก็เป็นคนมากินอย่างคนเขาเป็นคนมากินแกงทำไม ป้าแต่ก่อนอยู่มันนี่ตายก่อน เขาไม่ได้สูงโหดมันทุกคนเนาะ เขาไม่ได้สูงโหด มันก็เลย ผมมีหนอ นี่หนอดิน มันมีแต่หนอนี่ ไปไปทางอื่นมันไปก่อนเลย ไม่ถึงไป หมดแล้วจ้าตอนนี้หมดแล้วนี่ ตอนนี้ เป็นไรเตะ ไม่ใช่ อ่ะเป็นตัวใหญ่ ตอนนี้ไว้ตอนนี้ นี่อันนี้ก็เอา ลืมเบิ่ง ตอนนี้ก็เอาโลดจักหน่อยอันมันเสียนั่น ไปดำสมุนมีหมูมันแกง มาเข้าไปเบิ่งก่อนนะมามามาทุกคนมาเบิ่งก็อยู่ในบัดนี้ เพราะว่าเขาได้แล้วก้อนหนึ่ง มาเบิ่งอีกก้อนหนึ่งป้าดอกคูณ กำลังบานหลายเลย เพราะว่าจะมาปีใหม่เลยเนาะทุกคนเนาะ มันก็เลยบานมาไปไล่ เดี๋ยวนั่นน่ะว่าผมจะไปแจ้ง สอง ที่มีบ่ตัวนี้น่ะ เอามีอยู่อู้ หลายหลายว้าวว้าวว้าวตบตบ นี่ทุกคนนี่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  นี่ได้แรงไงน้อยโอ้หลายอยู่ ไปเบิ่งเอา นี่ตัดเอา ตัดเอายาวๆไปเอาบ้องมันนำ หน่อไม้ยามนี่มันก็อยากอึดในนี่แหละทุกคนเอ้ย ตื่นเช้ามาแล้วกะ คิดคือว่าไม่เห็นนั่น หน่อไม้คือว่าคิดอยากกินแกงหน่อไม้ตอนสวยก็เลยว่าหาไว้แล้วก็สิต้มมันก็ สวยๆมาหน่อยหนึ่งก็จะแกง แกงหน่อไม้กับฝีมือแม่คือเก่าจ้าอู้น้ำตกใส่ มันยาวเลยเนาะเขาบ่มาเอานี่แล้ว เดี๋ยวมันสิบ่ได้กิน ยาวไปเลย บ่มีเนาะหน่ออันนั้น มันนะ นอนนางดินมัน นอนางดินบ่มี มากับนางสาวซินดี้คือเก่าทุกคน อืมตัวนี้แฮงบ่ใหญ่ๆหนึ่ง นี่นี่ ถ้าถิ่นมันเป็นยัง
ตันเลย
เนาะ มันแหน่งเนาะมันซื้อเนาะ
ก็จังบ่หกเด้
นี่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 ตัวนี้อันใหญ่
โอ้
อ๋อผู้อยู่นี่ก็มีผู้เทิง
น้อยใหญ่แฮงทุกคน
นี่เด้ นอแหนงใหญ่ๆ อ้าวอยากได้ตัวนี้เด้ อยากได้พอถึงนี่ ให้อันเนื้อสิเอาพ่อตัวหนึ่ง
ได้บ่
จังว่าสิได้บ่เนี่ย
มาจะขึ้นให้ไหมมาจับดีก่อนเลย
สิดีบ่สิขึ้นเอาฝากเอาไว้ก่อนแป๊บนึง เอามาหลายคนนะทุกคนเนาะมาสามคนน้องนางสาวแพตตี้น้องนางสาวซินดี้แล้วก็สาวเนย อันน้อยๆนี่ก็เอาไปเกาะเอา
แม่นแหละค่ะอยู่ในกล้องตัวเองมันคือว่าหลายแฮง
นี่ สู้ๆหลายๆนี่นี่ทุกคนโอ๊ยเปียกนอดน้ำฝน นี่ทุกคน ไปยังกันนะคะก็ มาเด้อมาเด้อมากินแกงหน่อไม้น้ำกันนะทุกคนตอนสวย เดี๋ยวจะแกงหน่อไม้สู่กินมานี่ อ่ะเลื่อนขึ้นมีหน่อเดียวอยู่หันเห็นมาเลยไอ้น้องนางสาวเนยขึ้นแม่นแม่นเอาอันเดียวนั่นแหละ ระวังตกด้วยนะเลยเดี๋ยวจะเกี่ยวแล้ว นอเออนอมันน่าจะมันลงมาได้ไง ระวังตกแล้ว โอ้โหสั่นเลยนั่นนั่นเอานอนั้นมาอีกละ
มันไม่เหยียบแล้ว
เอ้ยนอนนั่นแหละ
ได้น้อยใหญ่บ่
ฝนตกไปแล้ว เอาออกไป เจียบอกมันเพราะว่าเขาจะแกงกินข้าวสวยก็จะหลายคนทุกคนเด็กๆเขาก็สามคนแล้ว เนาะหลายคนเนาะ
แม่น
แล้วจะไปเอาผักกันมาใส่มันนี่เอาผักคะไปเดินมายังเกาะดิ ดู
บ่ฮู้คือกันเลย
ทางคุณไปเดินทางยัง
บ่ฮู้กันดูกัน
ผักสะอม เราจะใส่ผักผักคะได้ทุกคนมานี่
ใช่บ่ ใช่บ่
ผักสะอม เดี๋ยวเราก็จะไปเอาแต่ว่าเราต้องหาหน่อไม้ก่อนก่อนอื่นเราต้องหาหน่อไม้ต้มไว้ก่อน
ใส่ยอดฟักทองด้วย
ใส่หมาก
ใส่
ใส่หมากเอาเพราะว่าเขามีอยู่
ใส่ มักอึเลยคนเนาะ
แมนใส่หมากอึ
นำ
แมนแมนฝนตกใส่เพราะว่าจุดก่อนนั้นเขากับไปหาอยู่พูดแล้วเขากับมาเขากับเขาก็เอาที่นี่ใส่น้ำเลยทุกคน แต่ว่ามาแล้วมามือใหม่เมย์ก็เอาไปแกงอีกเมย์ก็เอานี่อยู่นี่แหละ ก็ทำให้อะไรอยู่ทุกคนแต่ว่า
อยู่ในสวน
ยามนี้มันบ่เกิดปันใดมันเกิดแต่สนี้เพราะว่าเขาบริสุทธิ์หดน้ำมันเลย
หลายอยู่
ได้หลายอยู่ ไปหากอได้อีกว่ะ ตัวนั้นบอกไปหาทางเขาไก่บอก เนาะอยากออกทางพูดเลยเนาะ
มือกล้องกับสีสั้นๆในหนึ่งเดือน
เป็นยัง
เป็นไอ
<laughs> มือกล้องกับสบายทุกคนเป็นหวัดเป็นไออยู่เป็นวะ เป็นยังเป็นหวัดเป็นไอกินแต่เบียร์ กินเบียร์หลาย เราทางนี้มันมีจักหน่อเลยทุกคนเลย มีแต่หน่อแหนง ส่วนนี้ก็เอาเลยเนาะพอได้กินเพราะว่าอยาก ไปเดินทางต่อโอ้โหนี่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 
เป็นไรเนาะทุกคน
ได้หลายเลยทุกคน มาเด้อมาเด้อมากินมากินข้าวสวยน้ำกันได้ทุกคนเด้อ
มาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้
อยู่ใกล้กันมาโลกเดี๋ยวจะแกงให้กิน เดี๋ยวจะแกงให้มากินอันนี้มันทำให้เราขนมเนาะ เพราะว่าเขาปลูกกัน ต้นกล้วยกันหลายหลายทุกคนอือเก็บผักบุ้งกันไปกินกับไปเลย
วงใด
เนี่ยผักบุ้งเลยเนาะ นี่เขาก็หลอกขนมเพราะว่าเพราะว่าเขาปลูกไว้ในขนมเดี๋ยวนี้น้องน้องที่มันดูป้ามาได้เลยทุกคนเขาก็จะปลูกหน่อไม้ใส่นี่หัวตีไฟ
เก็บเอาหน่อยไหม ตะไคร้
ตะไคร้ อยู่ไห่อยู่หน้าที่เก่าสบายทุกคนนะ สบายจิตสบายใจอยากกินยังก็ให้ ถ้าอยากกินป้าก็แม่นี่ ลงไปเอาในหนองเลยทุกคน โอ้ตอนนี้สิมีบ่ ตอนนี้นั่นมันมีตอนนี้
ปิดตัวไหนใหญ่
มันบ่มีหรอก ตอนนี้บ่มีฮะ
ไม่กินได้เลย
ไปเป็นตัวน่ะ อู้อู้อู้
มีหมูอุตุนะสอง
สองตัว
อุตุอุตุ ไก่กุ๊กไก่ไก่กุ๊กไก่นะคะไก่กุ๊กไก่นะคน
นี่มาจากตอน ตาเด้อ ตาเด้อแบบนี้ไปส่งเลยนี่นี่ทุกคนตอนไอ้ตอนนี้พวกนี้เนาะเราทำอะไรเนาะ
แม่แหละ
อันนี้ไม่อันน้อยแต่กระยาเขาก็สิเอาเขาจะเอา
อร่อยสิเอา
อันนี้น้อยนี่แค่เนาะแกงเนาะ
แม่แหละ
เอา
สุดน้ำมันร้อน
ไปยัง นางสาวที่นี่ก็ยังเอาข้างอยู่บ้าง อันนี้น้อย นี่ว่าทำปกติ นี่เออฮักเอา โอ้ตัวนี้มันมีนอนเองวะเนาะ เออบ่มีอันโนยอดมัน โนนั่งเด่นนะเห็นที่แม่หามันนั่นยังได้เลย เอาเอา
เป็นไรเนาะก่อนนี่ก็ อะไรฮะ เด็กนี่นะนอนนางดินมันนี่นี่เนี่ย
โอ้โนแม่น แต่หาบ่เห็น
เด็กนี่นอนนี่กันนี่นอนนางดินนี่กำลังสิออกนี่ค่ะ
นี่มันยัง อืมหลายอยู่เลย เอาละ
มาให้สองไข่
เอาละ ทุกคนสำหรับคลิปของเราเมื่อนี้ก็จะประมาณนี้แหละทุกคนตอนเช้าก็ไปหาหน่อตอนสวยมาก็จะแกงจ้า สีเห็ดแกงหน่อกินตอนสวยมาได้ทุกคนเด้อพยากมากินน้ำเด้อ คลิปเฮาก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามคลิปของเฮาแต่ต้นจนจบเด้อทุกคนขอบใจหลายๆเลยก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ วิไลพรสาวเซโนเลยจ้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อทุกคน